สวัสดีค่ะ What is English grammar? คำถามถามว่า ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษคืออะไร Grammar ไวยากรณ์ค่ะ Grammar ก็คือหลักภาษานะคะ ตัว G เป็นเสียงโคสะนะคะ เสียงโคสะลำคอสั่นสะเทือนนะ G grammar ออกเสียงลักษณะแบบนี้นะคะ grammar English grammar is the set of structural rules of the English language. Structural, structural R นะคะ R structural S T R U นะคะ structural C T struct S T R U C T struct T U R show R R A L R structural rule rule แปลว่ากฎนะคะ of the English ถ้าเราพูดถึงภาษาอื่นนะคะ ก็เป็นอะไรคะ of the อ่าเช่น structural of structural rules of the Thai นะคะ แล้วก็ภาษา language ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็เมื่อจบประโยคก็ใส่จุด full stop Structural rules of the English language language alright.
This includes the structure of words, phrases, clauses, sentences, and whole texts. คืออะไรคะ รวมถึงอะไร เพราะว่าคำถามถามว่า What is English grammar? คำนิยาม คำจำกัดความ ของไวยากรณ์หลักภาษา กล่าวถึงสิ่งใดบ้าง ก็คือโครงสร้างของประโยคนะคะ structure โครงสร้างของกลุ่มคำ การรวมกันของคำศัพท์ words นะคะ vocabulary ไวยากรณ์ กลุ่มคำ phrases นะคะ phrase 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 ที่แปลว่ากลุ่มคำ มีหลายๆกลุ่มคำก็เป็นอะไรคะ phrases อนุประโยค อนุประโยคคืออะไร ก็คือประโยคขยาย ประโยคย่อย ที่อยู่ในประโยคหลัก แต่ว่าเป็นประโยคในการขยายความนะคะ หรือประโยครอง ในประโยคนั้นๆ มีทั้งประโยคที่เป็นประโยคที่เน้นว่ากำลังพูดถึงเรื่องใดนะคะ กับประโยคที่นำมาขยาย ขยายความหรือเป็นประโยคที่มีความสำคัญรอง รองมาจากประโยคความหมายหลัก แต่ก็ต้องอยู่ในประโยคด้วยนะคะ ก็เป็น clauses เพื่อได้ขยายใจความนะคะ หรือเพื่อขยายข้อความว่ากำลังพูดถึงเรื่องใด Sentences นะคะ นี่ไง sentence sentences ก็คือประโยค ก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เช่นประโยคหลักแล้วก็ประโยคขยายนะคะ ขยายความประโยคย่อย sentences S E N T E A T E N C E sentence นะคะ เติม S ก็คือประโยคหลายๆประโยค sentences and whole texts And whole text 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 ก็คือข้อความนั่นเองนะคะ T E X T text เติม s ก็คือมีได้หลายข้อความ whole ก็คือทั้งหมดนะหมายถึงว่า ทั้งหมดของประโยคภาษาอังกฤษ What is English grammar? Grammar. English grammar is the set of structural rules of the English language. This includes the structure of words, phrases, clauses, sentences, and whole texts. Words, word, W O R D, word, words ตรงนี้ก็คือคำศัพท์หลายๆคำภาษานะคะ แปลว่าคำ คำศัพท์ภาษา คำพูด การออกเสียงนะหรือแปลว่า ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดนะคะ phrase phrase phrases phrase เป็นวลี แปลว่าวลีนะคะ สำนวนกลุ่มคำ ถ้อยคำ เป็นกลุ่มคำนะคะ วลี กลุ่มคำ phrase clause อนุประโยค ประโยคย่อย เป็นส่วนของ sentence sentence แปลว่าอะไรคะ แปลว่าประโยค กลุ่มคำ ข้อความที่สมบูรณ์นะคะ sentence ส่วนอนุประโยคก็คืออยู่ในส่วนของ sentence text ถ้าหลายๆข้อความ text แปลว่าตำราก็ได้นะ ตำรา ตำราเรียน text แปลว่าข้อความ ภาษา นะ ถ้า textbook textbook ก็แปลว่าตำราเรียนนะคะ เพราะว่า text แปลว่าข้อความ ภาษา ถ้อย ความ คำ นะ text text right นี่คือ structural rules กฎของหลักการใช้ภาษาอังกฤษ พอคำถามถามว่า what is English grammar? What is English grammar? Right? Understood? นะคะ เป็นตัวอย่างของการใช้หลักภาษาอังกฤษแล้วพบกันนะคะ English Today. See you later. สวัสดีค่ะ.